วันนี้ก็ได้รับข่าวด่วนจากทางวัดพิกุลทองว่ามีโยมขอความอนุเคราะห์ให้จัดดอกไม้หน้าศพนะครับ ก็วันนี้ก็จัดแบบเร่งด่วนนะครับ เพื่อให้ทันพิธีสวด ก็อนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ ตามที่เราพอจะทำได้นะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ญาติโยมนะครับ ได้มีกำลังใจ พระเณรเองก็ไม่ทิ้งโยม โยมก็ไม่ทิ้งพระนะครับ เราก็ช่วยกันแบบนี้นะครับ